ใครถามพี่สายลุงดูดิ ให้หนูสวยมั่งไม่ได้เหรอย่าไม่ยอมนะใครมันเห็นเห็นเด็กดิ
มีผมแสกกลาง
ไม่เอานะลูกอย่ายอมให้ใครมารังแก
สวยยัง
อะไรเราอ่ะ
ไม่เอานะคะ
ไอ้นี่นี่เตรียมบวกตลอดเลยนะเรา
นี่เธอดูแลหลานฉันหน่อยอย่าให้ใครมารังแกหลานฉัน หลานฉันสวยๆดูสิ ยังหัวล้านอยู่
ผมยังไม่ค่อยขึ้นเลย
เออผมยังไม่ขึ้นเลย สวยไหมคะ
คุณจักบอกว่ายอมไม่ได้เพราะเพราะว่าเราหายไปให้อีกห้าร้อยดวง ขอบคุณนะครับแหมคุณจักแซวนิดหน่อยเอง
ไหวอะไรกัน
ทุกคนก็ต่างมีภารกิจเนาะไม่ว่ากันไม่ว่ากัน
ขนมไม่มีแม่ไม่
พ่อพ่อก็ยังหายเลย ไม่ค่อยไลฟ์เหมือนกัน
อืม
งานเยอะช่วงหลังๆจริงๆอย่างวันพรุ่งนี้หรือว่าจริงๆทั้งวีคเลยอ่ะ คือถ่ายซีรีส์ทุกวันเลยอาจจะไม่ได้ไลฟ์คือถ้าเผื่อไลฟ์ก็เป็นฝีมือหม่ามีนะบอกไว้ก่อน
ถ้าฉันไม่อยากจะมาไลฟ์
แล้วแต่อารมณ์หม่ามี จะไม่ใช่พ่อพ่อเป็นคนถือ
เสียแล้วแม่เมื่อกี้เสียไปอันนึงละ
มีอะไรก็ตามที่หม่ามีแล้วกัน
โอ้เล็บยาวอีกแล้วยาว
ไปวันนี้ไปตัดผมทรงน้องพีกับพี่พีมาด้วยครับคุณพ็อปปี้คุณพ็อปปี้บอก
ใช่หรอ มันมันมันไอ้นี่เลยเมื่อกี้
หล่อ
น้อง
กินเลย
เลย
คำหนึ่งใช่
น้องพี support พ่อพ่อดีมาก
เข้าไปของเวฟเลยไป
ตอนถามว่าพ่อพ่อเหนื่อยไหมตบหลังด้วย สั่งโปรเก้าไปอ้าพูดถึงโปร แฮริโกมีโปรอยู่ใช่ป่ะตอนนี้เหมือนจะกำลัง่จะมีโปรนะใน
ใช อุ้ยยังไม่ได้พับดอกบัวเลย
เออ
ยังไม่ได้ปั๊มนมด้วยเนี่ย
แฮริโกมีโปรอยู่นะทุกคนเข้าไปดูได้ที่ Shopee นะ
กระเป๋าพ่อ
ไม่กี่ขวดนะเหลือเก้าร้อยเก้าสิบบาท สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องผม
อัน นี้คนนี้ไป ผ่าน
นี่ถ้าไอวาโตก็คือให้กินแฮริโกนะรับรองแน่
ไอวา
ไอไอมาต้องกินแล้วล่ะแฮริโก
เขายังไม่โต นี่ใส่ลูกอย่ามาแสกหน้า ลูกฉันอย่างนั้นอีกนะหลานฉันอย่างนั้นอีกนะ
แจกกลางแม่โอ้โหแจก
แสกกลางนะคะเอาเลย
แสกหน้า
Okay, and in the done.